มาค่ะ มาเจอกันหลังจากละครสงครามหมอลำจบ เฮากะมาทักทายกับพี่ๆ น้องๆ กับ FC เนาะ มื้อนี้เฮาสิพาไปเว้าถึงอีหล่าน้อยธิดาลาวเนาะพี่น้อง พอดีไปเจอโพสต์ของพ่อภู ของพ่อภูศรีวิไลเพิ่น เดี๋ยวก่อนสิไปเว้าถึงอีหล่าน้อย เดี๋ยวเฮามาเว้าถึงอีกนักร้องในสังกัดของค่ายพ่อภูศรีวิไลก็สิมีมื้อวานนี้เนาะ ที่เฮาได้บอกข่าวไปคือน้องไอซ์กับน้องปรารถนา ที่ว่าเพิ่นได้เอามาลัยไปให้คนในครอบครัวเพิ่นเนาะ ที่ว่ามาลัยพวงแรก ก็น้องก็เอาไปให้แล้ว ก็ยังมีอีกคนหนึ่งเพิ่นอยู่ไกลว่าซั่น ก็เลยฝากกับแม่ผึ้ง เอาไปคล้องคอแม่ผึ้ง ฝากแม่ผึ้งไว้ ก็เลยบ่แน่ใจว่าน้องสองคนนี้เป็นมาจาก สปป.ลาว คือกันกับอีหล่าน้อยบ่ ผู้ใด FC ผู้ใดรู้จัก หรือว่ารู้ข้อมูลที่แน่ชัดกะเม้นมาบอก มาเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าอีหล่าสองคนน่ะ เป็นข้ามมาจาก สปป.ลาว คืออีหล่าน้อยธิดาลาวบ่ ไผฮู้จักกะเม้นมาบอกกัน เอา บัดทีนี้เฮามาเข้าเรื่องอีหล่าธิดาลาว พ่อภูหลังจากนั้นแล้วเพิ่นก็สิพาอีหล่าข้ามฝั่งโขง จากเพลงของอีหล่าเนาะ เพลงหอบฝันข้ามโขง บัดทีนี้พ่อภูสิพาอีหล่าหอบมาลัยข้ามโขง เพื่อสิไปให้คนในครอบครัวของอีหล่าน้อย เอา เฮาไปเบิ่งบรรยากาศตอนที่พ่อภูพาอีหล่าน้อยเอามาลัยพวงแรกในชีวิตไปให้เพิ่นเนาะ
ของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าน้องธิดาแล้ว ตอนนี้เอาความภูมิใจเนาะของน้องธิดาเนาะ นี่มากราบไหว้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็แม่เนาะ นี่ อันนี้จะเป็นความภูมิใจของน้องทุกคน ก็คือมาลัยเงินหมื่นนะ เออ โอ้ ดีใจกับน้องเพิ่นทุกคน นี่
กอดตากอดยายแล้วก็ลูกจั่งค่อยห้อยพวงมาลัยเพิ่น ให้สมคิดฮอด
อ้วนเนาะ มันกอดบ่หุ้ม
อย่า
เออ นะ เออ
แม่เฒ่ากับหุ้มเนาะ แม่เฒ่าน้อยเนาะ
กอดแม่นำ กอดแม่นำตลอด
นั่งดีๆ นั่งดีๆ นะ
อ่ะ บาดนี้เพิ่นนำพวงมาลัยพวงแรกเพิ่นมาให้ตากับยาย
มาคล้องคอตากับยาย
เอาจับมันถืกทางตัวลูก สิคล้องให้ไผก่อน
ของให้ยายดู
ของให้ตาติ
เออ ของให้ตา
ของให้ตาก็ได้
เออ
เอาก้มลงเลยก็ได้ เออ
เออ
ถ้าของ 200
เออ
ค่ะ
มีแฮงเด้อนางเอ้ย ให้โด่งให้ดังให้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดพุ้นละ พ่อเฒ่าเฮือนี่คอยติดตาม
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้ ให้ลูกให้หลานโด่งดังไปเบื้อหน้า ตั้งอกตั้งใจไว้
พี่อุ๋งอิ๋งเด้อ พี่อายเด้อนะเด้อ
เอ้า ฟ้องให้ยา
ฟังความครูบาอาจารย์เพิ่นได้
เออ เก่งนะเด้อ
ออกก็ได้ปะ
โอ้ย จะพาไปเด้อ เอานี่ของให้แม่บัดนี้
มันของยังไงอะ
เอาพาดพ่อตัวเนาะ เออ ให้พ่อลูกได้แม่ แม่ก็ได้
เด้อ เด้อ อัน อาสัวเด้อ อัน ฟังคำพ่อผู้แม่พึ่งเด้อ ให้เป็นคนหูผู้ดีเด้อ
ดังๆ เด้อบัดนี้เด้อ
ให้อัน
ให้เก่งๆ เจริญก้าวหน้า เปลี่ยน
บ่มีขัดบ่มีข้องเนาะ
ให้คือ
พี่อายเปลี่ยนอุ๋งอิ๋งเด้อ อยู่นำพ่อผู้แม่พึ่ง ดีใจหลายละ
ดีใจหลายละ
ดีใจ ดีใจ ดีใจ
จากคนที่เคยขี้ดื้อก็มาฮู้จักความ ย้อนพ่อครูแม่พึ่งเป็นผู้ให้ อันนั้นเป็นผู้ให้คำทิศชี้นำลูกหลาน เป็นผู้ศึกษาอบรม ดีใจ
โอ้ย กินแล้วบ่ข้าวหั่น กินข้าวกับหยัง
โอ้ย หลายแนวโพด กินแต่ละมื้อจะกินอีหยังบ่ฮอดบ่จำว่ากินกับหยัง กินมาแล้ว
เช้านี่อยากข้าว
อันนี้มันกินข้าวบ่หลายแต่
เป็นจั่งใดพี่น้อง เห็นแล้วมีความรู้สึกจั่งใด สำหรับเด็กน้อยคนหนึ่งที่ข้ามโขงมาเพื่อสิมาสร้างฝันให้เจ้าของ มื้อที่อีหล่าขึ้นร้องเพลงในเสียงวิหคเนาะ ก็มี FC โอนมาลัยให้อีหล่า จนพ่อภูเพิ่นน้ำตาสิไหล เพิ่นว่าเห็นอีหล่าได้มาลัย พ่อจนสิน้ำตาไหล เพิ่นว่า เห็นแล้วก็ดีใจแทนผู้พ่อเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างเนาะ จนมี FC ได้เข้ามาเห็น แล้วก็ให้มาลัยน้ำใจอีหล่าไป อีหล่าก็เอามาลัยพวงแรกในชีวิต เอาไปให้คนในครอบครัว มันบ่งบอกถึงว่าเป็นเด็กที่มีความกตัญญูรู้คุณเนาะ เฮ็ดจั่งซี้ไปตลอดเด้อหล่าเด้อ ได้มาก็เก็บออม แล้วก็เอาให้คนในครอบครัวดูแลตามที่อีหล่าตั้งใจไว้ มันบ่โดนดอก เดี๋ยวอีหล่าก็ได้ อาจจะได้ในสิ่งที่อีหล่าต้องการ อันนี้มันก็อาจจะเป็นมืดแน่พี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในที่ในห้อง ข้างนอกคนมันเสียงดังก็เลยเข้ามาในห้อง กะดีใจนำอีหล่ากับมาลัยพวงแรก สุดยอดสำหรับอีหล่าน้อยเนาะ พ่อภูเพิ่นก็พาลูกเพิ่นข้าม อีหล่าข้ามฝั่งลาวฝั่งโขงมา เพลงอีหล่าก็หอบฝันข้ามโขง ฟังแล้วก็ม่วนม่วน บัดทีนี้อีหล่าก็หอบมาลัยข้ามโขงกลับไปให้ครอบครัวอีหล่า มันเป็นสิ่งที่เฮาเห็นแล้วแบบ เป็นเด็กกตัญญูเนาะ คิดดีทำดี สิ่งดีๆ ก็จะตามมา ก็ขอให้อีหล่าตั้งใจในสิ่งที่เจ้าของฝันว่าจะ ที่มานี่มาเพื่อหยัง มาเฮ็ดหยัง จั่งซี้นะพี่น้อง ตามที่ไล่ดู ไล่เบิ่ง ไล่ดูตามโปรไฟล์ของพ่อภูเนาะ อีหล่าก็เป็นคนที่แบบว่า อยู่ง่ายกินง่าย เป็นเด็กที่แบบว่าใฝ่รู้ใฝ่เรียนรู้ ก็ค่ะ อยากจะให้ FC ช่วยสนับสนุนอีหล่า ที่อีหล่าตั้งใจ และอีหล่าก็ขอให้อีหล่าตั้งใจเอา ในสิ่งที่เจ้าของฝัน ที่มาที่นี่ ข้ามมาจั่งซี้เพื่ออิหยัง อยากให้อีหล่าตั้งใจเอา แล้วก็มันจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งไปเจอ อันนี้เป็นคลิปตาฮักตาฮักของเพิ่นดอก เพิ่นไป แล้วก็ไปเจอคลิปอีกคลิปหนึ่งของพ่อภู พาอีหล่าไป บ่แน่ใจว่าเป็นห้างหรือเปล่าเนาะ อีหล่าตาฮักแฮง ถอดเกิบพี่น้อง ถอดเกิบขึ้นบันไดเลื่อน เพิ่นเป็นตาฮัก เด็กน้อยเนาะพี่น้อง เห็นแล้วก็แบบพอได้ยิ้มได้หัวนำเพิ่น ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นก็คือสิตื่นเต้นหลาย ถอดเกิบเพิ่นมีมารยาท <laughs> พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเนาะ ค่อยๆ หัด ค่อยๆ สอนเอา พ่อภู จั่งใดก็อีหล่าสอนเว้า เบิ่งลักษณะคนน่ะ เป็นคนที่แบบเว้าว่านอนสอนง่ายอยู่ดอกสำหรับอีหล่าน้อย และล่าสุดพี่น้อง เห็นแล้วก็ขนลุก ขนลุกหยังวะติ เมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมานี่ ก่อนที่ละครสงครามหมอลำสิจบลงไป พ่อภู ศรีวิไลเพิ่นได้โพสต์ลงหน้าแพลตฟอร์มเพิ่นเนาะ เพิ่นบอกว่า พ่อดาวบ้านดอน อยากให้ธิดาลาวศรีวิไลสืบสานเพลงแม่ฮันนี่ศรีอีสาน อยากให้อัดเพลงแม่ฮันนี่อีกครั้ง ขนคิงลุกเลย เพิ่นว่า ป๊าด พี่น้อง มันก็เป็นตาขนคิงลุกอยู่เด้ พ่อดาวบ้านดอน อยากให้อีหล่าน้อยธิดาลาวเนี่ย อัดเพลงแม่ฮันนี่ศรีอีสาน อยากให้อีหล่าเอาเพลงแม่ฮันนี่ศรีอีสานมาอัดใหม่ เอาพี่น้อง ฟังแล้วขนลุกบ่ จนพ่อภูว่าขนคิงลุกเลยว่าซั่น เพิ่นว่า นี่เพิ่นลงบ่กี่นาทีที่ผ่านมาเด้ พี่น้อง ลองเข้าไปเบิ่งหน้าแพลตฟอร์มเพิ่นเด้อ พ่อภูศรีวิไลเห็นไหม เพิ่นเพิ่งลงมาสดๆหมาดๆเลย เมื่อกี้นี่ แอดเห็นกำลังจะมาเว้าพอดี เปิดไปหน้าเพิ่นเด้งขึ้นมาก็เลย อ้าว ป๊าด บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ถ้าอีหล่าได้อัด สุดยอดเลยเด้ เพลงแม่ฮันนี่อะ ดังเลยเด้เนี่ย ดังคักเลยเด้ อีหล่าถอดเกิบลงลิฟต์ไปยังไงล่ะว่าซั่น เพิ่นว่า ตาฮักแฮง เด็กน้อยเนาะ เป็นความน่ารักอีกอันหนึ่งของอีหล่าน้อย แล้วก็จะมีพ่อภูเพิ่นก็บอกว่า ดีใจนำอีหล่าที่ว่าได้พวงมาลัยพวงแรกไปให้ครอบครัวเนาะ เนี่ย ตาฮัก ตอนนี้ก็พยายามไล่เบิ่งดีเทลของอีหล่า เพื่อจะมาเว้าให้เอฟซีของอีหล่าธิดาลาวได้ฟังได้เบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้เห็นแล้วภาพบรรยากาศที่น้องกลับไปบ้านเนาะพี่น้อง ไปเอาพวงมาลัยไปให้แม่ ไปให้ญาติ ไปให้ตา ให้ยาย หรือว่าคนในครอบครัวเพิ่น เห็นแล้วก็เป็นสิ่งที่ดี ปลาบปลื้มใจแทน ดีใจแทน ดีใจแทนอีหล่าที่แบบว่ามีผู้ดูแลอย่างพ่อภู ก็อีหล่าก็ขอให้อีหล่าตั้งใจเอา แล้วก็กตัญญูต่อผู้ที่พาเฮ็ดพาสร้าง ขอให้อีหล่าปังๆ ปังๆ ขึ้นไปเด้อ และขอให้มีเอฟซีติดตามหลายๆ ขอให้ผลงานอีหล่าเข้าไปหลายๆ มีหลายๆ มีแต่คนจ้างคนหยัง ก็ขอให้เอฟซีสนับสนุนแบบนี้ตลอดไป เอา ผู้ใดบ่ทันติดตามฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ